สวัสดีจ้ามาถึงแล้วค่ะ ทีมงานมาถึงแล้วจ้ะ อันนี้วัดโป่งดินสอนะจ้า เมื่อสิพักแรมหม่องนี้นะคะ พักแรมหม่องนี้จ้า เมื่อเอื้อสิได้เรียนอยู่นี่นะจ้าวันนี้พักผ่อนค่ะ บรรยากาศวันพักผ่อนนะคะ จ้ะ อยู่อยู่กลางป่าข้าวโพดนะคะ อยู่กลางป่าข้าวโพดเลยค่ะ กลางป่าข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็เป็นวัด อันนี้ครับไปเบิ่งครัวเพิ่นนะจ๊ะเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินค่ะ ไปเบิ่งครัวแม่นุ้ยก่อน อันนี้เป็นวันพักผ่อนสบายสบาย โดนๆจะได้พักผ่อนเทื่อนึงนะคะตอนนั้นก็มีแต่งาน อันนี้งานอยู่โคราชเฮาก็เลยบ่ถึงบ่กลับบ้านนะจ๊ะก็เลยพักผ่อนเลย มันในใจเป็นแต่ป่าข้าวโพดนะคะ เมื่อคืนนี่เมื่อคืนอันคลองน้ำเมื่อนี้ เมื่อนี้ออฟด้วยป่าข้าวโพดค่ะ กับสถานที่ค่ะ งานซักผ้า แม่ครัวก็ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะจ้าแม่ครัวค่ะ แลนใหม่ป้ากับโคตร <laughs> แม่วัดร่มรื่นนะจ้า ร่มรื่นค่ะ พูดตอง พูดตองพูดตอง ทำอะไรกินคะ
กำลังนึ่งข้าวจ้า
กำลังหนึ่งข่าวว่าบักม่วงไม่สะออดเนาะ
กำลังนึ่งข้าว
บักม่วงก็ไม่กินมัดมือแล้วค่ะ
แมน เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แม่ครัวกำลังนึ่งข้าวนะคะ กับข้าวยังไม่เสร็จ
กับข้าวตอนเย็นค่ะ
ค่ะเขากินแล้วไม่เป็นหยังค่ะ เพราะมีรถกับข้าวมากับพากันซื้อขนมกิน
<laughs> มื้อแลงมันสิมาอีกบ่
บ่นว่ามากเพิ่นว่าเอิ้นเช้า
เอาบ่
เพิ่นแล่นเลยไหมเพิ่นเพิ่นบ่ย้อนมาอีก
อ๋อ
ลมเลยนะจ้าป้าไพค่ะ คือว่าเพิ่นบ่ให้อันให้เฮาไปอันนั้น เพิ่นให้เฮาอยู่แต่ส่วนนี้ <laughs> ได้ยินแต่กุ้งมันว่า
บ่ ก็บ่รู้ล่ะ
เฮาก็บ่ไปเพ่นพ่านนะคะ ค่อยบ่ ไอ้กุ้งมันว่าบ่ให้เฮาเข้าอันเพิ่นบ่ให้เข้าไปอัน
ภายในหันหน้าบ่
ภายในวุ่นวาย
อยู่แต่ข้างๆน้ำนี่
อยู่แต่ส่วนนอก แม่นจ้ะ เฮาก็ไปแต่ห้องน้ำห้องในจังซี่นะ
อันนั้นต้องไม่รู้
ก็สิเป็นประเพณีจังซี่แล้วล่ะเนาะ
ไม่รู้ขึ้นว่า พระพระพระเจ้าอาวาสก่อน พระเจ้าอาวาสก่อนแล้ว เพิ่นมีอะไร
ข้าวร่นแล้วจ้าข้าว มื้อนี้กินทั้งวันนะคะมื้อนี้กินทั้งวันก็เลยหนึ่งหลายจ้า เพราะว่าพนักงานจะกินหมดมื้อเลยค่ะ แดดแดดแดดนะจ้านี่ ป๋าหาหยังป๋า โอ้ป๋าซักผ้ากำลังจะตากผ้า
แก้ผ้าไว้แล้วมันขยี้ผ้าจักหน่อย
โอ้จ้า อันนี้ถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย ชมบรรยากาศจักหน่อยกันค่ะ อันนี้วัดโป่งดินสอโคราชนะคะ เป็นงานเหมือนแล้วมื้ออื่นนะจ้างานสิเล่นมื้ออื่นมื้อนี้บ่ได้เล่นนะจ้าเล่นวันวันนี้วันพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเขาสิเล่นวันที่สิบสองค่ะ แดดฮ้อนฮะค่ะค่ะ แดดฮ้อนหลายหลายมันสภาพจะห้อมนะจ้า โอ้ยสภาพจะห้อมไหมว่ากับเสียงแหบ ส่วนกลางวันสิฮ้อนแบบนี้ค่ะ อยู่ไกลบ้านคนเด้อค่ะบ้านคนก็บ่ค่อยหลายเด้อจ้าแต่ว่าก็สิในในหมู่บ้านก็สิหลายอยู่ดอก เพราะว่าวัดมันอยู่นอกบ้านนะคะ จ้ายายโฮมก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศพักแรมคืนนี้จ้า วัดเพิ่นงามๆเลยจ้า แต่สงบค่ะบ่ว่าอยู่นอกบ้าน หนทางก็สะดวกสบายบ่จื้นแล้วจ้าบ่มีฝนแล้วค่ะ เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะจ้าอย่าลืมยายโฮมเด้อค่ะ เจ้โฮมระเพิด Official ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ยายโฮมด้วยจ้า ติดตามให้ยายโฮมด้วยนะคะ ขอบคุณที่เขาชมทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายเป็นกำลังใจให้ยายโฮมค่ะเอาคลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้าบ๊ายบายค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย